โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับงาน Trave Home นะครับเป็นงานหาเงินออนไลน์ที่ฝากเงินแล้วนะครับรับอัตราดอกเบี้ย หรือว่าลงทุนแล้วรับคอมมิชชั่นนะครับเพียงแค่เราวางเงินลงไปแล้วเราก็รอรับดอกเบี้ยได้เลยนะครับและงานนี้นะครับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับงานนี้เป็นงานที่มาใหม่นะครับเพิ่งมาเมื่อวานเลยนะครับมาวันที่ 19 นะครับงานนี้ใครที่สมัครนะครับหน้าแรกก็จะประมาณนี้นะครับการลงทุนของงานนี้ก็คือเป็นการฝากเงินนะครับงานนี้เติมขั้นต่ำ100 และถอนขั้นต่ำ100 บาทนะครับและจำนวนการลงทุนขั้นต่ำแค่128 บาทนะครับและระยะการลงทุนมีเวลาเร็วที่สุดคือ 3 ชั่วโมงนะครับอัตราการดอกเบี้ยคือ 1% นะครับเราจะได้ 3 บาทนะครับถ้าเราฝาก 128 บาทก็ได้ประมาณ 3 บาท 84 สตางค์นะครับและราคาถัดมาก็จะมีราคา 358 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 2% นะครับรายได้เนี่ยจะได้ประมาณ 7 บาทนะครับและระยะเวลาการลงทุนคือ 1 วัน และถัดมาก็จะมีราคา 500 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับ 1.80 นะครับแล้วก็ระยะเวลา 3 วันอย่างนี้รายได้ประมาณ 30 บาทนะครับแล้วก็โอ้มีเยอะมีหลายราคามากๆนะครับพอดูเนี่ย มันเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวสถานที่นะครับคนดูโรงแรมอย่างเนี้ยนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆแอปแบบพวกเช่าโรงแรมอย่างเนี้ยแหละครับคนดูแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยฝากเงินและรับอัตราดอกเบี้ยไงนะครับไอ้พวกงานนี้เนาะวิธีการเติมเงินก็ง่ายๆนะครับกดไปเข้าไปตรงฝากตรงนี้ได้เลยนะครับและถัดมามันก็จะบอกโปรดรับการรับรองความปลอดภัยนะครับก็คือเพิ่มความปลอดภัยนะครับโดยการใส่หมายเลขโทรศัพท์อย่างเนี้ยผมก็จะใส่หมายเลขโทรศัพท์ของผมนะครับแล้วก็ขอรหัส OTP ตรงนี้นะครับรหัสความปลอดภัยอย่างเนี้ยนะครับเขาก็จะส่งมาทางข้อความนะครับหลังจากเขาส่งมาทางข้อความแล้วนะครับเราก็ใส่รหัสที่เขาส่งมาเลยนะครับ964841 หลังจากใส่เสร็จนะครับเราก็กดยืนยันเรียบร้อยนะครับตอนนี้คือสมัครครั้งแรกเราจะได้28 บาทนะครับคนดูสมมุติว่าเราจะฝากเนาะเราจะฝากอย่างเนี้ยสัก100 บาทอย่างเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองฝากให้ดูเนาะแล้วก็เลือกเป็นกสิกรไทยนะครับแล้วก็กดฝากอย่างนี้นะครับแล้วก็เขาก็จะให้โอนประมาณนี้นะครับคนดูเราก็เลือกนะครับเลือกบัญชีของเขานะครับเลือกบัญชีตรงนี้นะครับเราก็ไปโอนจำนวน100 บาทที่เราต้องการโอนเนาะกสิกรไทยอย่างเนี้ยเห็นปะกสิกรไทยแล้วก็ไปเข้าแอปธนาคารขออนุญาตโอนเงินแป๊บโอเคครับคนดูหลังจากที่เราโอนเสร็จนะครับเราก็มาใส่สลิปตรงนี้นะครับแล้วก็เอาโค้ดการโอนของเรานะครับกดเพิ่มอย่างเนี้ยนะครับแล้วเราก็กดส่งไปนะครับปุ๊บเรียบร้อยก็จะรอดำเนินการตรงนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็รอเงินเข้านะครับคนดูตอนนี้คือเรามี28 บาทใช่ปะเราก็รอเงินเข้าถ้าเงินเข้าเนี่ยเราก็จะมาลงทุนนะครับในราคา128 บาทนะครับที่เขาให้มานะครับและก็รอระยะการลงทุน3ชั่วโมงเราก็จะได้ดอกเบี้ยประมาณนี้แล้วเราก็จะถอนนะครับการถอนเนี่ยถอนขั้นต่ำ100 บาทใช่ปะแล้วก็จำกัดการถอน10 ครั้งต่อวันนะครับโปรดรอสักครู่อย่างเนี้ยถ้าใครอยากถอนเนาะอันนี้คือจะถอนนะครับถ้าใครเติมมาแล้วนะครับเงินเข้ายังนะครับเดี๋ยวรอเงินเข้านะครับเดี๋ยวผมจะทำการลงทุนให้ดูเรียบร้อยครับคนดูมันก็จะขึ้นว่าเสร็จสิ้นใช่ปะตอนนี้คือเงินเข้าแล้วนะครับเนี่ย128 บาทแล้วเราก็มาลงทุนดิเราลองกดลงทุนนะครับกดลงทุนไป 128 บาทนะครับกดส่งไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับเราก็ลงทุนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็รอ3ชั่วโมงนะครับรอสัก3ชั่วโมงครับคนดูเราก็จะได้มาเท่าไหร่มันจะขึ้นให้ตรงไหนอ๋อเนี่ยบันทึกการลงทุนนะครับมันก็จะขึ้นให้เราก็ตกอยู่ร้อยเท่าไหร่130กว่าบาทเราก็มาถอนทีนี้ครับคนดูเราก็กำไรประมาณ30กว่าบาทเพราะว่าไอ้เงินตัว28บาทที่เขาให้มาไงนะครับเราก็ได้ประมาณนี้นะครับหรือว่าใครที่อยากลงทุนหลายๆวันก็มาลงทุนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นราคา358บาท1วันนะครับเราก็จะได้7บาทอย่างเนี้ยนะครับโอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเติมก็100การถอนก็100นะครับหรือว่าใครอยากออมเงินก็ออมเงินได้นะครับเนี่ยสมัครสมาชิกเพื่อออมเงินอย่างเนี้ยเราลองสมัครสมาชิกเพื่อออมเงินดิ ไหนอ่ะเปอร์เซ็นต์การออมเงินไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวลองใส่วงลองใส่สัก 2,000 บาทอัตราการดอกเบี้ยจะได้อยู่ 1.80 อ๋อ1วันนั่นแหละครับคนดูแล้วก็ออมก็คือฝาก1วันนะครับฝากวันนี้พรุ่งนี้ก็จะได้อย่างเนี้ยครบ24ชั่วโมงอย่างเนี้ยนะครับอู้ดีว่ะงานนี้มันดีนะคนดูนะงานนี้ดีนะเท่าที่ผมดูมาเนี่ยโอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ